กวยมาหลังคุกหน่อยร้านหลังคุกธนาคารหลังคุกอ่ะ
ทันเหรอตอนนี้
ทันอยู่ไหนเดี๋ยวทีได้อยู่
โอเค อยู่แถวเมือง
มาเลยทัน ป่องเลี้ยว ยังไม่ตื่น เลี้ยวอ่ะ เซต้า ตาไม่ตื่น เฮ้ย สวัสดี ผมโฟกอ่ะ นี่แหละแก๊งจัด โอ้ย สดำ ถ้าจะเป็นโมงนี่เป็นลูกที่เราไม่อยู่กันเยอะ เธอ มีของเล่นหรือเปล่ามีของเล่นหรือเปล่า มีของเล่นไหม
มีพี่มี
โอเค เอ๊ะ ตะโกนมีปากอยู่ใช่ไหม
สองคนเนี่ยนะ
ก็ไม่ปากฉลามอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอ้ ก็เราก็ไม้ทั้งคู่ถูกไหมล่ะ มันจะเกิดได้ไงถูกไหมล่ะ ตายก็เอาไปชุบตายก็เอาไปชุบนี่2-4
ขึ้นหลังคาก่อนเลยดีกว่าเรา
แสดงว่ารอบ11 โมงเราไม่ค่อยเล่นกันใช่ไหมปกติ
เมื่อวานผมก็มากับเซต้าสองคน
สองคนแสดงว่าไม่ค่อยมีใครเล่น
ก็เลยไม่มาไงวันนี้
มีสองคน แต่ว่าถ้าจะไม่ตื่นโพสบีตี้7 โมงไม่มีนี่หว่า
ก็เห็นดาวแชทเงียบไงก็เลยแบบ ไม่ได้มา
วิโรจน์ไม่อยู่วันนี้ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดได้ก็ได้ถ้าเกิดไม่ได้ก็ได้
อ้าวเอาอะไรไปได้ดูคนเขาสิ
สลีป59 59วิไม่ทันละ ชุดสตาร์ไงไม่เท่เหรอ อะไรวะ แค่ชุดผมก็กินขาดละ ถูกไหมอ๋อทำงานโอเคโอเคโอเค แค่ชุดผมก็กินขาดแล้วถูกไหม
น่าจะแพ้เพราะชุดนี่แหละ
ไม่ดีมัน อ่ะแต่งตัวไม่ตรงตามคริสต์มาสตรงไหนเนี่ยนี่ รองเท้าขาวอ่ะชุดขาว อยู่ตรงโกยไม่ตึงจริง
อันนี้พี่น่าจะเลยคิดมาไปอีก
เดี๋ยว เดี๋ยว น่าจะเล่นบ่ายสองก่อนปะ โอ้โหดูสิซ้อมผมว่าผมน่าจะโดนคนนั้นฟาด วันนั้นตายคนนั้นฟาดตายผมตายแน่ ก็คือภาวนาให้ตีเนี่ยเก็บตีนั้นได้หมดก่อนตีห้าตีสี่ตีห้าน่ะ
แล้วมาเล่นแล้ว
โอ้โห
คนเดียวเลยเหรอ
ไม่มีอีกคนหนึ่งมีคนตรงข้างล่างเรา
ไปเราไปใส่นัวเลยดีกว่า
โอเค มีอีกตีนะ มีทั้งหมดสี่ตีอ่ะ
พี่ตีนี่อยู่ไหน
ข้างล่างเราเนี่ยน่ะ นั่นแหละ เห็นไหม
มา มันโดนตรงปั๊มมันโดนตรง
เย้ แยกกัน อ้าวตะกุย จะปิดผมเฉย เฮ้ยชิบหายละ <laughs> เฮ้ยเกือบ เฮ้ยอะไรซีคนนี้ มันกวยตายไหมล่ะ ตาย เฮ้ยฮะ โดนอะไรวะเนี่ยไอ้ตะกล้วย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 เห็นไหมตะกล้วย ตะกล้วยตะกล้วยมึงปามีดตะกล้วยมึงปามีด โดนอะไรเมื่อกี้ กี้โดนอะไรอ่ะ คนดูก็ตายอีกแล้ว
ข้างหน้าไปข้างหน้าติดกับชุดไปข้างหน้าติดกับชุด
โอเค ไอ้กล้วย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 อุ้มก่อนกล้วย กล้วยกลับมาอุ้มก่อนกล้วย กล้วยกลับมาอุ้มก่อนกล้วยที่เดิม กล้วย อุ้มได้ครับอุ้มได้ กล้วย กล้วยกลับมาก่อนกล้วย กูนะครับพักประดึกพักประดึกออกไปได้ อุ้มหน่อยได้ไหมครับอุ้มหน่อยไปได้ไปอุ้มหน่อยได้ไหม อุ้มหน่อยได้ไหมครับอุ้มหน่อยได้ไหม อย่าอยู่ครับอย่าอยู่ อยู่คนนึงอย่าเหลือคนนึง โอ้ อุ้มหน่อยได้ไหมครับอย่าเหลือคนนึงอย่าเหลือคนนึง
แล้วจะพี่ลงมาเล่นไหมครับ
มันจะติดครับอุ้มได้ไหม
มันขึ้นไปไงอ่ะ
มันบังมันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไปไงอ่ะ
ผมขึ้นไปเอาพี่ไม่ได้อะ
เออ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอ้ โอ้ โอ้ย
มาพี่เดี๋ยวผมอุ้ม ขึ้นนะพี่
อุ้มใหม่ได้ไหมอุ้มใหม่ได้ไหม ต่อไหมต่อไปไหม
แล้วแต่พี่อ่ะ
อย่าไปกัดใช่ไหม
อะไรนะพี่
อย่าไปงัดใช่ไหมต่อได้ไหมล่ะต่อได้ไหม
มานี่มาดิมา
มา ไอ้กล้วยขึ้นมา เฮ้ย โอ้ย ขึ้นมาละ ตายโอ้ย เย้ไปต่อเดี๋ยวไปต่อกันละ ตะกุยไปต่อตะกุยไปต่อไปต่อตะกุยมาแล้วตะกุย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 ขึ้นมา จุดที่เดิมที่ผมชุบอะจุดที่ผมชุบไว้ ทีนี้โดนหรอวะ นี่ ของหมด เกือบหมดแล้ว เกือบหมดแล้ว อันนี้อะไรครับ
338พี่ก็ตึงเกิน
338เนาะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เฮ้ยกูเก็บได้แล้วดิ เฮ้ย
เกาะหมดแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไป กลับกลับกลับ
พี่เอาคอนเทนต์อะไรเนี่ยฮะพี่ถุง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้คลิปอยู่
พี่ขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะ
มันบั๊กอ่ะเห็นมันบั๊ก
<laughs> เฮ้ย
โอเค